สวัสดีครับจากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับจะพาไปดูหน้างานสองหน้างานนะครับหน้างานแรกคือหมู่บ้านเกณฑ์วิวสองบางใหญ่นะครับหน้างานนั้นต่อเติมงานห้องครัวแล้วก็ห้องอเนกประสงค์หลังบ้านนะครับแล้วก็มีหลังคากันสาดแถมมานิดนึงด้วยส่วนหน้างานที่สองครับเป็นหมู่บ้านเดอะไลท์สองสามพันบายชนะสูนะครับหน้างานนี้นะครับต่อเติมรอบบ้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างลานอเนกประสงค์งานหลังคารอบบ้านงานหลังคาหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือต่อเติมจัดเต็มมากๆสองหน้างานนี้จะเป็นยังไงจะสุดแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับ Let's go และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านเกณฑ์วิวสองบางบัวทองนะครับมาครับเดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างงานนี้เราได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานหลังคาแล้วก็ห้องครัวและห้องอเนกประสงค์นะครับนี่อันดับแรกเลยงานหลังคาก่อนละกัน เห็นไหม นี่ครับจะเป็นงานต่อเติมหลังคาของเราตรงนี้ก็เป็นหลังคากันสาดตามปกติเพราะว่าตรงนี้จะมีห้องครัวห้องอเนกประสงค์เขาต้องเดินผ่านไปที่ตรงนี้ก็มีหลังคากันสาดไว้ก็บังแดดบังฝนก็ดีถูกไหมครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยที่คุณมองเห็นไปเห็นไหมก็เป็นงานหลังคาที่เราต่อเติมหมดเลยเสาทุกต้นเนี่ยจะตั้งส่วนแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความแข็งแรงแล้วก็ไม่ยึดติดกับตัวบ้านนะครับนี่คืออันดับแรกเลย ครับแล้วก็หลักสำคัญเลยนะของงานต่อเติมห้องครัวหลังนี้ก็คือลูกค้าเขาอยากได้ความแข็งแรงเพราะฉะนั้นนะฐานรากตรงนี้ที่คุณเห็นก็คือเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดทำ ฟุตติ้งทำคานวางเหล็กพื้นแล้วก็เทพื้นขึ้นมาประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้งานห้องครัวหรืองานห้องอเนกประสงค์หรืองานต่อเติมที่มีความแข็งแรงหรือว่าทรุดตัวช้าเท่าๆกับตัวบ้านนะไมโครไพล์นี่คือตอบโจทย์มากๆนะครับน้ำดีน้ำทิ้งก็มีตรงไหนบ้างก็คือตรงนู้นคุณเห็นไหมก็เป็นน้ำดีน้ำทิ้งของซิงค์ล้างจานหรือว่าเครื่องซักผ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณบอกมานะครับเราก็จะให้ช่างอ่ะเดินระบบไว้ให้ว่าคุณอยากไว้ตรงไหนนะครับ น้ำดีน้ำทิ้งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็จะเป็นงานหลังคานะครับอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นเห็นไหม หลังคาเราจะตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดพอตั้งเสาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ขึ้นโครงหลังคาตามปกตินะครับแต่ที่สำคัญหลังนี้นะครับก็คือลูกค้าครับเขาเลือกรับอัปเกรดจากหลังคาเมทัลชีท พี อี เป็นเมทัลชีท พี ยู นะครับรูปแบบหลังคาก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมก็เป็นแผ่นท้องขาวนะครับฉนวนหนาๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีเรื่องของการกันเสียงแล้วก็กันความร้อนด้วยความที่ว่าฉนวนมันต่างกันอะยังไงก็เรื่องของเสียงกับความร้อนอะมันดีกว่า พี อี อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานต่อเติมอยู่นะและทำงานเป็นห้องประมาณนี้ก็แนะนำนะอัปเกรดเป็นเมทัลชีท พี ยู นะคือใช้ยาวๆคุ้มกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับที่เราทำงานหลังคาเสร็จก็จะเป็นงานผนังผนังเนี่ยหลักสำคัญหลักๆเลยนะก็คือมีสามอย่างก็คืออิฐมวลเบาที่ก่อสลับฟันปลา งานทับหลังแล้วก็งานเสาเอ็นเดี๋ยวผมให้ดูอิฐมวลเบาเรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยคืออิฐมวลเบาครับก่อสลับฟันปลาเพื่อให้เกิดความแข็งแรงใช่ไหมต่อไปก็คือทับหลังทับหลังก็คือตัวนี้ทับหลังเนี่ยเป็นจุดที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้ผนังคุณเป็นอย่างมากนะสำหรับงานไหนที่ก่อผนังเกินสามเมตรหรือสองเมตรห้าสิบหรือสองเมตรก็แล้วแต่สเปคบริษัทนะควรจะต้องมีทับหลังไว้ด้วยแล้วก็เสาเอ็นนะครับเสาเอ็นก็คือพวกนี้แหละที่เราตั้งเสาค้ำโครงหลังคาอันนี้ก็ต้องแบ่งส่วนให้ดีๆว่าต้องตั้งเสาค้ำโครงหลังคาทุกกี่เมตรเพื่อจะรับงานผนังภายในอนาคตด้วยตรงนี้ทางบริษัทเราก็จะออกแบบให้ในอนาคตเผื่อคุณต่อเติมหลังคาไว้แล้วอยากต่อเติมห้องอีกอะไรอย่างเงี้ยเสาเอ็นต่างๆเนี้ยที่ทางบริษัทออกแบบไว้ให้คุณสามารถก่อผนังอิฐมวลเบาตามนี้ได้เลยนะครับโอเคห้องครัวหลังนี้คือผมบอกเลยว่าจะสวยมากๆสวยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหลังบ้านเขาว่ามีพื้นที่เยอะมากเพราะนั้นอะเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยจะเป็นตัว L อย่างนี้เลย รอบนะครับแล้วตรงนี้คุณตั้งโต๊ะกินข้าวได้วางตู้เย็นได้ทำอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มันจะเหมือนกับว่าคุณแยกส่วนห้องกินข้าวหรือห้องครัวออกมาจากตัวบ้านเลยเพราะฉะนั้นก็หลักๆเลยที่เขาต่อเติมห้องครัวหลังบ้านกันหรือครัวไทยหรือว่าอะไรเงี้ยก็เพื่อที่จะประโยชน์ตรงนี้แหละไม่ให้กลิ่นเข้าไปในบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูจุดนู้นกันข้างหลังบ้าง ด้วยความที่ว่าหลังบ้านหลังนี้เป็นหลังบ้านที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูพื้นที่รั้วต่างๆเนี่ยก็จะเอียงเบ้มาเลยเห็นไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่จะพลาดไม่ได้นะของการต่อเติมบนพื้นที่ประเภทนี้นะครับก็คือเรื่องของการดึงฉาก จากตัวบ้านออกมา หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องการที่จะใช้พื้นที่ให้มากที่สุดถูกไหมคุณก็ดึงออกมาเลยฉากให้สุดรั้วโครงการอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดตรงนะครับผมแนะนำเลยว่าจะสวยมากๆแต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นขอให้มีพื้นที่ไม่ว่าจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้พื้นที่เยอะที่สุดนะคุณก็สามารถก่อเอียงตามแนวเสาของรั้วโครงการก็ได้นะแบบนั้นจะไม่สวยนะครับให้ดึงฉากดีกว่า มุมดึงฉากเป็นยังไงเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเห็นไหมยาวมาเลยแต่ว่าห้องครัวเนี่ยดึงฉากเพื่อที่จะให้มันขนานกับตัวบ้านออกมาเพราะฉะนั้นเวลาคุณมองจากรอบนอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวยถึงแม้คุณจะไม่ได้โชว์เพื่อนบ้านก็เถอะแต่ว่าคุณมองมาคุณเดินมาหลังบ้านนะคุณก็จะเห็นว่ามันฉากแล้วก็มันก็สวยนะครับพื้นที่ข้างหลังนี้ก็ปล่อยโล่งไปมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะฉะนั้นก็หลักๆถ้าแนะนำนะก็คือเรื่องผนังเนี่ยควรดึงฉากจากตัวบ้านออกมาแล้วก็ตัดแนวตรงดีกว่าจะสวยมากๆนะครับข้างหลังก็เป็นหลังคากันสาดตามปกติทั่วไปนะครับรางน้ำเนี่ยก็เป็นรางน้ำสแตนเลสท้องรางยี่สิบนิ้วเอ้ยท้องรางยี่สิบเซนครับเรื่องการระบายน้ำเนี่ยก็คือสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ โอเคครับหน้างานหมู่บ้านเกณฑ์วิวก็จะมีประมาณนี้นะครับหลังต่อไปนะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่ต่อเติมรอบบ้านเลยหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเดอะไลท์สองสามพันบายชนะสุนะครับหลังนั้นคือจัดเต็มมากๆนะครับได้ข่าวว่าใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหน้างานที่ใกล้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับไปครับตามไปดูกัน let's go และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านเดอะไลท์สองสามพันบายชนะสุเลยนะครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นบ้านเดี่ยวที่ต่อเติมเต็มรอบบ้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นงานหลังคาหน้าบ้านหลังคาข้างบ้านหลังคาหลังบ้านห้องครัวและก็โซนซักล้างงานหลังนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับตามมา ครับส่วนแรกนะก็คือส่วนจุดนี้นะครับจุดนี้จะเป็นในรูปแบบของงานต่อเติมโซนซักล้างนะซักล้างก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่งานพื้นปูกระเบื้องหลังคาใช่ไหมครับแล้วก็ไม้ระแนงบังตากระเบื้องเนี่ยก็เป็นกระเบื้องสำหรับใช้ภายนอกสามารถที่จะเปียกน้ำได้แล้วเราเดินไม่ลื่นนะครับอันนี้สำคัญมากสำหรับงานกระเบื้องนะครับส่วนไอ้ตัวงานหลังคาเนี่ยเราก็จะตั้งเสานะครับแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดนะแต่ฝั่งเนี้ยเห็นไหมที่เราไม่ตั้งฝั่งตัวบ้านเพราะอะไรเพราะหลังเนี้ยเขาเลือกรับเป็นเสาเข็มไมโครไพล์เพราะนั้นนะตรงนี้ก็สามารถทำได้แต่ถ้าคุณลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะผมบอกเลยยังไงก็ต้องตั้งแยกเพราะหกเหลี่ยมมันมีโอกาสที่จะยุบตัวหรือทรุดตัวอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับต่อไปก็รั้วแนวบังตาเห็นไหมไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น แบบว่ายังไงทึบทั้งหมดโป่งทั้งหมดคุณก็สามารถ custom แบบนี้ได้ไหมทึบล่างโป่งตรงกลางทึบข้างบนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดหนึ่งเลยที่สำคัญของเรานะก็คือเรื่องของรางน้ำส่องขึ้นไปเห็นไหมรางน้ำเนี่ยก็คือเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับท้องรางเนี่ยจะประมาณสักยี่สิบเซนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างก็มีให้ครบจบหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าหลังเนี้ยพิเศษที่งานหลังคาด้วยตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูตรงนู้นนะครับ ส่วนนี้นะครับต่อไป เป็นงานต่อเติมห้องครัวนะห้องครัวเนี่ยเห็นไหมไม่จำเป็นต้องเป็นประตูกระจกสไลด์สับก็ได้เป็นประตูแบบนี้ก็ได้เราทำได้หมดนะครับมาต่อมาครับอยู่ในงานห้องครัวแล้วนะครับผมบอกกันนะงานห้องครัวไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเลือกแบบว่าหกเมตรตามแพ็กเกจเราหรือว่าสิบเมตรหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยอย่างอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเลือกขนาดแค่ที่สามเมตรหกสิบหรือประมาณสี่เมตรคร่าวๆเพราะว่าเคาน์เตอร์เนี่ยที่เรามีให้มันจะอยู่ประมาณสักสามเมตรหกสิบนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเลยถ้าคุณจะทำงานต่อเติมอะไรเงี้ยสามารถบอกเราได้อยากได้สัดส่วนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ก็เหมือนกันเห็นไหม เป็นประตูกระจกสไลด์รางแขวนตามปกติทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของประตูกระจกสไลด์รางแขวนเนี่ยมันมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะสมมติว่าคุณเลื่อนตรงเนี้ย แปดสิบเซนถูกไหม เวลาคุณจะเลื่อนไปเก็บอ่ะคุณต้องมีพื้นที่ให้มันอีกแปดสิบเซนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังทำแล้วก็ ดูรายละเอียดตรงนี้ให้ดีด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลื่อนไปไม่สุดหรือเลื่อนไปไม่เต็มมันก็จะเปิดได้ไม่สุดนะครับ มาส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือลานอเนกประสงค์หลังบ้านที่ผมบอกไปนะเห็นไหมก็คือไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบว่าทำเป็นโซนซักล้างไม่ต้องแบ่งสัดส่วนให้มันแบบรูปแบบทั่วไปที่เขาทำกันคุณก็สามารถบอกเราได้ว่าอยากแบ่งสัดส่วนไปแบบไหนพื้นที่ตรงไหนต้องใช้เยอะหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยครับก็เป็นที่โล่งกว้างตามปกติทำอะไรก็ได้นั่ง drink นั่ง hang out นั่งอะไรตามปกติครับแล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมบอกมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าจะพามาดูเห็นไหมครับหลังคาหลังเนี้ยลูกค้าเลือกรับเป็นหลังคาไวนิลเห็นไหมไวนิลเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยห้องครัวก็เหมือนกันเป็นไวนิลเต็มทั้งหมดเลยไวนิลเนี่ยจะดีอย่างก็คือเรื่องของเสียงและเรื่องของความร้อนครับเป็นแบบ top grade สุดๆถ้าใครอยากได้แบบดีๆจบๆทีเดียวนะก็เป็นไวนิลก็ได้นะครับนี่ครับก็เป็นรั้วระแนงบังตายาวมาเลยเห็นไหม ดูดูฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นมันเป็นแบบว่าโป่งกลางใช่ป่ะทึบบนทึบล่างข้างหลังนี่เห็นป่ะเป็นโป่งทั้งหมดเลยตรงนี้ก็เป็นทึบล่างแล้วก็โป่งบนครับได้หมดเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรตรงไหนถ้าคุณมีงานระแนงสามส่วนประมาณนี้คุณก็บอกเราได้สามส่วนไม่เหมือนกันก็ได้ขอให้คุณบอกเท่านั้นเราทำได้หมดนะครับ นี่เลยส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่สิ้นสุดของงานต่อเติมที่เป็นไมโครพายแล้วทำไมตรงนี้ถึงไม่ลงไมโครพายเพราะว่าเป็นงานต่อเติมที่ลูกค้าว่าจ้างภายหลังนะครับและเขาอยากประหยัดงบนะครับงานหลังคางานพื้นอะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถใช้เพียงแค่เสาเข็มหกเหลี่ยมก็ได้แต่ข้อสำคัญเลยก็คือต้องตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพามาดู เห็นไหมคู่แรกก็ตั้งเสาแยกส่วนเห็นไหม นี่ก็ตั้งเสาแยกส่วนเห็นไหม นี่ครับตั้งเสาแยกส่วนทั้งหมดเลย มันจะแตกต่างจากพื้นที่ตรงเมื่อกี้มากๆทุกเมื่อกี้พื้นที่ตรงเมื่อกี้มันเป็นไมโครพายนะมันก็ลงเป็นแค่เสาครับโครงหลังคาฝั่งนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะคุณก็ต้องตั้งเสาแยกส่วนทั้งหมดเห็นไหมนี่ตั้งแยกส่วนนี่ก็ตั้งแยกส่วนเห็นไหม ตั้งแยกส่วน ทั้งหมดเลย นะครับนี่ก็ตั้งตั้งตั้งหมดเลยนะครับเพราะนั้นก็ถ้าใครกำลังสนใจที่จะต่อเติมนะครับรูปแบบประมาณนี้คือใช้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครอยากรู้รายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับก็เดี๋ยวไปตามดูอีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะถ่ายรายละเอียดแบบเจาะลึกเลยอันนี้พามาดูคร่าวๆว่าคอนเซปต์แล้วก็รูปแบบงานที่ทำจะออกมาเป็นประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายคลิปหลังนี้ก่อนนะอย่าลืมนะถ้าใครอยากรู้รายละเอียดแบบเจาะลึกนะครับไปดูอีกคลิปนึงได้เลย Let's go.
โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพาไปดู สอง หน้างานนะครับ หมู่บ้านเกณฑ์วิวหนึ่งเอ้ย หมู่บ้านเกณฑ์วิวหนึ่งแล้วก็หมู่บ้านเดอะไลท์สองสามพานไปชนะสูตรนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะเมื่อกี้มันเผลอครับสองหน้างานนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวที่ต่อเติมกับเราเต็มรอบบ้านเลยนะ เกณฑ์วิวก็คืองานห้องครัวห้องอเนกประสงค์แล้วก็เรื่องของงานหลังคาใช่ไหมส่วนหมู่บ้านนี้นะครับก็ต่อเติมรอบบ้านเลย งานหลังคารูระแนงบังตาห้องครัวโซนซักล้างลานอเนกประสงค์เนี่ยคือจัดเต็มมากๆสำหรับใครที่มีบ้านเดี่ยวและอยากต่อเติมแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่บริษัท Dmtcons and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องงานหลังคารอบบ้านหลังคากันศาสตร์ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอแค่คุณติดต่อมาเท่านั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้นะรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานของเราทุกๆหลังที่เราเคยทำทั้งหน้างานที่ยังไม่เสร็จหรือว่าเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเผื่อหน้างานไหนตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้คุณก็ได้เลยประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วครับ let's go อย่าลืมไปติดตามคลิปวันศุกร์กันนะผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอน บาย